สวัสดีค่ะ วันนี้โบกี้เนต้านำโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ มาฝากคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ ในเดือนมกราคม พศ 2567 นะคะ ปีมังกรเขียวนั่นเองค่ะ น้องโบแนะนำสีเขียว neta V นะคะ จะเป็นสีเขียว Moonlight Green นั่นเองค่ะ มาดูโปรโมชั่นกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างนะคะ โปรโมชั่นสำหรับข้าราชการกบขดาวน์ที่ 0%จ่ายเงินที่ 0 บาท ทุกอาชีพสามารถใช้เงินดาวน์ที่ 39,000 บาท ค่างวดจะอยู่ที่ 7,814 บาท ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดค่ะ ดอกเบี้ยถูกพิเศษนะคะจะอยู่ที่ 1.88 ลูกค้าใช้เงินดาวน์ที่ 15,800 บาท ค่างวดจะอยู่ที่ 9,480 บาท ผ่อนนาน 4 ปีนะคะ ใช่แล้วค่ะ ยิ่งดาวน์เยอะ ค่างวดก็ยิ่งถูกลงค่ะ โบกี้แนะนำสีเขียว Moonlight Green ค่ะ เหลือ 2 คันสุดท้ายแล้วนะคะ ราคายังคงเป็น 549,000 บาทอยู่นะคะ ก่อนปรับราคาเพิ่มสูงขึ้นนะคะล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายแล้ว คุณลูกค้ารีบจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ที่เนต้าศรีนครินทร์สมุทรปราการ โทรกิ้งก้างกันเข้ามาได้ที่เบอร์ 027031000 นั่นเองค่ะ คันนี้สีเขียว Moonlight Green นะคะ พิเศษล็อตสุดท้ายแล้ว รีบจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะ คุณลูกค้า รีบๆนะ โบกี้พาไปดูข้างในกันค่ะ เปิดประตูรถเข้ามาก็จะเห็นหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ พวงมาลัยที่พักแขน ตัวนี้ถูกคลุมด้วยผ้าคลุมเบาะอยู่นะคะ เป็นรถใหม่เอี่ยมเลยนะ ลงมาจากเทรลเลอร์นะ สีเขียว Moonlight Green ที่ทุกท่านตามหานั่นเองค่ะ หรือจะเป็นสีขาว สีขาวก็ให้ความสวยหรูดูดีมีสไตล์นั่นเองค่ะ ไฮโซโก้หรูเลยนะคะ ไม่ว่าจะขับขี่ตอนกลางวันตอนกลางคืนปลอดภัยแน่นอนค่ะกับสำหรับสีขาวของเราคันนี้นะคะ ราคายังเป็นราคาเดิมอยู่นะ 549,000 บาทรีบๆนะคะ ก่อนที่จะปรับราคาสูงขึ้นไปอีกนะคะล็อตสุดท้ายแล้วขอบอกขอบอกย้ำเตือนย้ำเตือนนะคะ